วันนี้เราก็กำลังจะมา รอรถไฟเพื่อที่ไปดูน้ำตกนะ
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะนั่ง ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะนั่งรถไฟไปนะครับ
ดูน้ำตก
ไปดูน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในสวิตนะคะไม่ใช่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถไฟนะครับไป
ทำไมมีทหารเยอะจัง
เออใช่ไหม
สถานีซูริกตอนนี้เราอยู่ที่ซูริกนะครับ
ปากกาก็ใช้เก่าได้
เรามาจาก
ไปไหนเราจะ
เรามาจากตรงไหนนะไอ้ที่เราอยู่นั่นคืออะไรนะไอ้
เฮ้ย
เชลาเช่น
เออ
มันใหญ่ออก
เรามาจากอินเทอร์ลาเกนนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ซูริกเราจะไปเที่ยวน้ำตก
รู้มี ไอ้
เราเห็น อร่อย เดี๋ยวกินปลาสลิดเลย มาตักข้าวเหนียวได้ไหมเดี๋ยวจะได้กินปลาสลิด ตอนนี้เราก็นั่งรถไฟนะครับเดี๋ยวเราก็ อีกยี่สิบนาที <laughs> รถไฟก็จะลงแล้วนะครับแต่ว่า เขาบอกว่ามีเวลาครึ่งชั่วโมงตอนนี้รถไฟออกตั้งนานแล้วอีกยี่สิบนาทีเราจะ เราจะต้องลงนะครับเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราจะออกจากรถไฟนะครับ
เบอร์สองนี่ไม่ใช่เบอร์สองนี่สามสิบนาที เบอร์สี่เนี่ย เบอร์สี่ซึ่งมันจะเริ่มฝั่ง
ตอนนี้เราก็ ไปดูน้ำตกมาแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มานั่งรถไฟมาถึงซูริกนะครับ เราจะไปดูสะพาน สะพานเก่า สะพานแปดร้อยปีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองซูริก ประเทศสวิส เป็นร้านขายช็อกโกแลตนะครับ
มันมีอะไรกันช็อกโกแลตแบบนี้
เมืองซูริก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
โยนโยนถังกระเป๋า